เรียบร้อยนี่เลยนะครับสุดยอดไปเลยเราได้รับท่าทางชูถ้วยฟรีๆยกเซิร์ฟแล้วนะครับนี่กดใช้ทันทีไปเลยละกัน นี่นะครับผมก็รับเรียบร้อยนะครับผมในส่วนตัวละครถาวรนะครับ ice wall ถาวร skin ปืนถาวรท่าทางถาวรรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับเลือกเอาเลยว่าเราจะเอาอันไหนนะครับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับผมเลือกเอาเลยนะครับตอนนี้แจกเรียบร้อยนะครับผมแตก สามแสน คนดูเรียบร้อยนะครับจะรับยังไงไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับผม ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็มีของฟรีแจกเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครถาวร skin ปืนถาวรท่าทางถาวร ice wall ถาวรนะครับผมรับฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยนะครับผมตอนนี้แตกเรียบร้อยนะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับครบ สามแสน คนดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับคลิปนี้พี่จะมาสอนรับฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยนะครับได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จี เอ็ม แจกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแตก สามแสน คนดูเรียบร้อยนั่นเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีมนะครับผม Phoenix Force กันด้วยนะครับสำหรับทีมไทยนะครับผมก็คือชนะนะครับหกแมตช์ด้วยกันเอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับผมก็คือชนะไปทั้งหมดนะครับสี่แมตช์เลยนะครับสี่ Booyah เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางเพจ Garena Free Fire เขาโพสต์ไว้นะครับแชมเปี้ยนนะครับขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมนะครับ Phoenix Force ของประเทศไทยนั่นเองนะครับผมก็คือได้แชมป์มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือได้ Booyah นะครับในแมตช์แรก สอง สาม นะครับแล้วก็แมตช์สุดท้ายคือแมตช์ที่หกนั่นเองนะครับส่วนแมตช์ที่สี่กับที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นทีมอ่า เอช พี Esport นั่นเองนะครับในส่วน Booyah สี่และห้านั่นเองนะครับทีมไทยก็เรียบร้อยนะครับได้แชมป์มาเป็นที่เรียบร้อยก็คือคะแนนรวมเนี่ยทีมไทยได้มาร้อยน่าจะร้อยสิบสามเนาะอ่าร้อยสิบสามเลยแต่พี่จำไม่ผิดเนาะเพราะว่าเพจเขาไม่ได้โพสต์ไว้นั่นเองนะครับก็ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาพูดถึงของฟรีกันบ้างนะครับคนดูครบ สามแสน คนตั้งแต่เขาเปิดตัวเปิดงานนะครับพี่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับโคตรสุดนะครับเออนะครับเกมยังไม่เริ่มเลยนะครับคนดูครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือตอนนี้นะครับรับได้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับกันนะครับก่อนจะไปรับกันพี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันก่อนเลยนะครับผมมาโอเคทีนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับมาโอเคก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้เลยนะครับอยู่ในส่วนตรงนี้นี่ในส่วนกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะพี่ขอพาไปรับในส่วนโทเค็นตรงนี้ก่อนโทเค็น FFWS นั่นเองนะครับตอนนี้กิจกรรมมีให้ รับทุกวันเลยนะครับถึงวันที่เจ็ดนั่นเองนะครับอ่ะเรากดรับไปเลยปึ๊บนี่นะครับก็คือ กิจกรรมในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นในลงเล่นโหมด สี่ สี่ นั่นเองนะครับเล่นครบสี่ครั้งสี่ตาเนี่ยนะครับได้รับทั้งหมดแปดโทเค็นเลยนะครับฟรีๆเลยแล้วก็มาแลกในส่วนตัวนี้นี่นี่แลกในส่วนอ่า ในส่วนชุดนะครับชุดนักแข่งนั่นเองตรงนี้นี่นะครับผมอ่าตรงปลุกพลังนี่เองนะครับแล้วก็อ่ะพี่ขอแลกไปก่อนนะครับในส่วนแว่นตาเนาะอ่าเรียบร้อยนี่สุดยอดไปเลยนี่ได้รับเรียบร้อยอ่าโอเคใช้ทันทีนะครับในส่วนแว่นตาพี่ก็ได้ครบทั้งเซตแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนธรรมดาก็มีให้แลกเหมือนกันนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนเช็คอินก็จะมีในส่วนกล่องตัวนี้กล่อง FFWS ให้เปิดนั่นเองก็จะเป็นโทเค็นสีฟ้านั่นเองปั๊บเรียบร้อยนี่เลยครับสามารถเอามาแลกตัวนี้ได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะอ่าน้องๆหลายคนยังงงอยู่สำหรับโทเค็นสีฟ้านะครับผมอ่าอยู่ตรงไหนนะนี่นี่นี่สามารถแลกได้เลยนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับใครที่อยากได้ สัตว์เลี้ยงน้องหมาเนี่ยนะครับน้องหมา FFWS เนี่ยก็สามารถเก็บให้ครบสิบห้าโทเค็นแล้วก็มาสามารถแลกได้เลยนะครับในส่วนนี้เนาะทีนี้พี่จะพามาดูในส่วนการนะครับผมการแรกนะครับในส่วนตัวละครถาวรนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูหน้าแบนเนอร์ก่อนหน้าแบนเนอร์อยู่ไหนวะเนี่ย หน้าแบนเนอร์หน้าแบนเนอร์น่าจะเอาออกไปแล้วนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับตอนนี้ครบ สามแสน คนดูเรามีสิทธิ์เลือกได้ทุกอย่างเลยนะครับก็จะมีท่าทางถาวรนะครับ skin ปืน ice wall นะครับอันนี้เลือกได้หนึ่งอย่างนะครับแล้วก็มากดจองได้เลยนะครับในส่วนนี้เนาะอ่านะครับแล้วก็นะครับผมในส่วนไหนอ่ะ อ่าแล้วก็ในส่วนนี้นะครับเป็นตัวละครฟรีๆถาวรเลยนะครับได้รับยกเซิร์ฟเลยนะครับเลือกได้หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับเราติ๊กแล้วก็กดจองได้เลยนะครับก็สามารถรับได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้นะก็จะเป็นตั๋วนะครับ Diamond Royale นะครับแล้วก็การ์ดทองหนึ่งร้อยใบนั่นเองนะครับสามารถกดรับได้เลยนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมรับของฟรีๆนั่นเองนะครับเพราะว่าคนดูครบ สามแสน คนดูแล้วที่สำคัญท่าทางครับผมทีนี้พี่จะพาไปรับในส่วน ท่าทางนะครับผมในส่วนท่าทางชูถ้วยนั่นเองว่าจะรับยังไงนั่นเองนะครับอ่านะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปกดรับกันเลยนะครับนี่นะครับพี่เข้ามาในเซิร์ฟนอกเลยนะครับเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาให้เล่นเพียงแค่สี่สิบห้านาทีเองนะกดรับได้เลยนะครับมาเรากดรับไปเลยนะครับกดรับไปเลยปุ๊บอ่าเรียบร้อยนี่เลยนะครับสุดยอดไปเลยเราได้รับท่าทางชูถ้วยฟรีๆยกเซิร์ฟแล้วนะครับนี่กดใช้ทันทีไปเลยละกัน นี่เลยนะครับในส่วนเซิร์ฟนอกเขาให้เล่นเพียงแค่สี่สิบห้านาทีเท่านั้นเองส่วนเซิร์ฟไทยนะครับรับยังไงมาดูกันนะครับส่วนเซิร์ฟไทยเนี่ยก็จะสามารถรับได้ก็คือในส่วนตรงไหนว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ่อในส่วนท่าทางตรงนี้นี่เลยนะครับอยู่ให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับน่าจะโหมดไหนก็ได้นะครับผมอ่าฟรีท่าทาง emote หรือท่าทางชูถ้วยนั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับสามารถอยู่ในเกมแล้วก็รับได้เลยเหมือนที่พี่รับให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมง่ายๆนั่นเองนะครับใครที่ไม่อยากพลาดก็เข้ามาเล่นในเกมหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีสามารถรับได้ฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็มีในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยอีกอันหนึ่งเนาะเป็นในส่วนตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับผมเป็นในส่วน skin คู่หูนั่นเองนะครับคู่หูมูนี่เอเลี่ยนนั่นเองนะครับคู่หูต่างดาวนั่นเองกดเข้าไปดูแล้วกันนะครับนี้เปิดขายแล้วนะครับผมนี่ราคา สอง เก้าเก้านั่นเองนะครับผมราคาสองเก้าเก้าเนาะในส่วนคู่หูตัวนี้ก็ได้รับฟรีๆไปนะกิจกรรมอะไรนะนานแล้วแหละนะครับประมาณนี้แหละนะครับผมเนาะอ่านะครับผมแล้วก็มีอะไรหรือเปล่าพี่พามาดูนะในส่วนของฟรีก็มีประมาณนี้แหละก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับผมในส่วนนี้พี่ขอแลกเป็นตรงนี้แล้วกันนะเพื่อไปเอาไว้อัปเกรดตัวละครนะครับปั๊บรับไปนะครับรับไปประมาณนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่น้องๆยังไม่สังเกตนะครับตรงปลุกพลังนะรีบมาทำภารกิจกันเลยก่อนจะหมดกิจกรรมนะครับในส่วนตรงนี้เนาะเดี๋ยวพี่พามาดูปลุกพลังตรงนี้นี่นะครับก็จะมีภารกิจให้เล่นนั่นเองนะครับเห็นไหมอ่ามีภารกิจสังหารศัตรูสองคนด้วยปืน เอ็ม พี ห้า นั่นเองนะครับแล้วก็เล่นในโหมดไหนก็ได้นะครับยกเว้นโหมดสร้างห้องนะครับผมสังหารสองคนนะครับแล้วก็ชุบเพื่อนสี่คนในโหมดไหนก็ได้ยกเว้นโหมดสร้างห้องนั่นเองนะครับผมสี่ตานั่นเองนะครับแล้วก็ สังหารศัตรูนะครับในขณะที่เลือดของคุณนะครับต่ำกว่าหนึ่งร้อยจำนวนสามคนในโหมดไหนก็ได้ยกเว้นโหมดสร้างห้องนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีให้ปลดล็อกไปเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยอ่าปลดล็อกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีห้าภารกิจเลยนะครับพอเราปลดล็อกเสร็จเนี่ยก็มากดปลุกพลังตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะสามารถรับตัวละครแอนดูล่างสองได้ฟรีๆเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีเนาะในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองมีให้รับยกเซิร์ฟเลยนะครับพี่บอกเลยว่าของฟรีเยอะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครฟรีๆถาวรนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าอะไรอ่ะ ice wall นะครับ ice wall skin ปืนนะครับเนี่ย skin ปืนใครที่ยังไม่มีเนี่ยพี่ยังไม่มีนะอันเนี้ยนะครับเป็นปืนอ่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นั่นเองนะครับนี่สีสันสวยงามเลยนะครับผมก็แล้วก็ในส่วนอ่า เอ็ม พี สี่สิบ นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่มีเนี่ยพี่บอกเลยห้ามพลาดเลยนะครับผมสำหรับ skin นี้นะครับผมอ่านะครับก็รับฟรีๆเลือกได้หนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับเราติ๊กแล้วก็รับได้เลยนะครับเราติ๊กแล้วรับได้เลยเนาะอ่าประมาณนี้เลยนะครับอ่ะในส่วนนี้เนี่ยพี่ก็อัดคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมเนาะพี่รีบอัดเพราะว่าตื่นเช้าต้องรีบลงนั่นเองนะครับใครที่กดรับได้เนี่ยก็กดรับไปเลยนะครับเดี๋ยวพี่มากดรับย้อนหลังเอาแล้วกันนะครับในส่วนทางพี่บอกไปแล้วนะครับลงเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีรับไปฟรีๆเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ในส่วนกิจกรรมใหม่ล่าสุดก็จะเป็นกิจกรรม ซุ้มนะครับประตูทองนั่นเองนะครับผมอ่ะซุ้มประตูทองดากอนความยิ่งใหญ่แก๊งแห่งแก๊งเจ้ามังกรนั่นเองนะครับก็กิจกรรมนี้เล่นง่ายๆเลยนะครับเราก็เข้ามาที่แรกเนี่ยเราต้องเลือกไอเทมก่อนว่าเราจะต้องการอันไหนนะครับต้องการชุดต้องการ ice wall สีทองนะครับหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยชุดพวกนี้นะครับแล้วก็ เกมเนี่ยตัวเกมเนี่ยจะสุ่มไอเทมอีกอันนึงมาให้เราเป็นสองอันนะครับกับที่เราเลือกอันนึงเนาะทีนี้ก็จะปิดประตูไว้ไม่ให้เราเห็นนั่นเองเราก็จะใช้เพชรในการเปิดนั่นเองนะครับเนาะ เพชรในการเปิดเนี่ยครั้งแรกเก้าเพชรนะครับครั้งที่สอง สี่สิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอเปิดนะพี่เลือก ice wall ไว้เนาะทีนี้ครั้งที่สองเนี่ยเปิดสี่สิบเก้านะครับมาเดี๋ยวพี่ขอเปิดอันแรกแล้วกันปุ๊บจะได้หรือเปล่าโอ้โห ได้ skin ปืนนะครับโอ้โห ice wall อยู่ประตูนี้โอ้โหล็อกหรือเปล่าเนี่ย นะครับผมก็ที่พี่เลือกไว้ก็คือเป็น ice wall นั่นเองนะครับเนี่ยมันก็จะเปิดแบบนี้เห็นไหมครั้งที่สาม เก้าสิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูประวัติมีประวัติไหมมาเนี่ย ประวัติประวัติอันนี้หรือเปล่าเห็นไหมครั้งแรกพี่เก้าเพชรนะครับก็คือลด ลดเท่าไหร่ว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็อย่าลืมนะครับผมแล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีในส่วน สิทธิ์ขั้นสูงมาใหม่นะครับนี่เลยใครที่อยากมาจองนะครับผมจอง pre-order สิทธิ์ขั้นสูงก็มาจองได้ตรงนี้เลยนะครับก็มีใหม่มาสองชุดนะครับนี่มีในเซตผู้ชายนะครับแล้วก็มีเซตผู้หญิงตรงนี้นี่เป็นอย่างเท่นะครับแล้วก็จะมีลาย paint หน้า paint ตาตรงนี้เลยนะครับดูใกล้เป็นไงโอ้โหตาแดงโคตรน่ากลัวนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมรับของฟรีก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับรับฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยนะครับรับฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยนะครับประมาณนี้เลยก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยถ้าคลิปนี้ครบ ห้าหมื่น วิวภายในวันนี้วันเดียวพี่จะแจกบัตร Garena ห้ารางวัลฟรีๆเลยนะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับใครที่จะได้ก็อย่ากออย่ารีแม้แต่วิดีโอดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กะสวัสดีครับ